เรือลำหน้า
โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวไปลงใน กรุ๊ป ไปดูกรุ๊ปนะอย่าไปกรุ๊ปแปดนะพี่
เห็นเบอร์หนึ่งนะครับ ฝีพาย
เบอร์
เนื่องจากเรามองไม่ค่อยเห็นแล้วเดี๋ยวเราถ่ายเรื่องเรานะครับ นี่แพ้หน้าขาววอกเลย <laughs> อย่าพึ่งเฮ
รอเขารออยู่เขารอถ่าย
อันนี้น้องนาครับน้องนา
อันดิว
อันนี้คุณเลนะครับคุณเล
เลย
นะออมครับโอ้โห
ประกวดเบอร์ไหนคะ
งาม
อันนั้นฝีพายข้างหลังนะครับ
เบคแฮมค่ะ
นะครับ
เด็กแฮม คุณมองข้างหน้าด้วยหันมา
ลำหน้าก็หันมาหน่อยครับลำหน้า
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้อง
เขากล้องวิดีโอหน่อยครับ
หน่อยเดียวครับหันมาหน่อยเดียวฮะ
นี่คุณท็อปครับ เฮ้ยหันมาหน่อย เนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
โอเคโอเค ไอ้นั่นสบายเลย
ด้านหน้านี่มันชื่อว่าผากวางนะ
โอ้โห
ข้างหน้าไอ้ตรงตะไคร่เกาะนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้ยอะไรกว่าวิวเนี้ยน่าจะต้องถ่ายรูป
ผานะเกาะ
เนี่ยแพรถ่ายเลย
ถ่าย
อันนี้น้ำย้อยนะครับ
นี่เป็นน้ำตกทีละหยดครับ
โอ้ น้ำหยด
หยดน้ำหยด
หัวเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวต้องขอหยุดการถ่ายทำแค่นี้หน่อยนะครับมันอันตราย